เดี๋ยวสิได้มาหมกซี่โครงหมูกระดูกอ่อนใส่ปีครับใส่บักซี่ลาวใส่ต้นหอมแซ่บๆเมนูนี้ มาลองเบิ่งครับท่านผู้ชมเพื่ออยากเฮ็ดคือกันครับผม ก่อนอื่นนี่ต้องเฮ็ดปีกล้วยมันแห้งเด้ปีกล้วยมันมีความแห้งมันแห้งเราต้องเฮ็ดให้มันมีความฉ่ำมันๆจักหน่อยครับ กระทะน้ำมันลงไป มาเฮ็ดให้หมูมันสุกหอมๆก่อน นี่ โอ้ยผมลืมไป บ่แม่นหมูครับลงไปกระเทียมนี่ กระเทียมตะไคร้พริกแห้งหัวหอมแดงครับ ลงไปเลย หอมๆแบบนี้ตามด้วยเนื้อซี่โครงหมูกระดูกอ่อนครับโอ้ไฟแห้งครับ นี่ โอ้เฮ็ดให้หมูมันหอมๆแล้วอีกยามเราเอาไปหมก มันจะฉ่ำครับผม มีความมันปีมันยังสิบ่แห้งบ่หมกใส่ปี นี่ปีกล้วยอีอ่อง ผมแช่น้ำเกลือไว้ทำความสะอาดแล้วไปแช่น้ำเกลือ ให้มันสีงามครับบ่ให้มันสีซ้ำสีแหละ ด้วน ผงปรุงรสลงไปจักหน่อย เนื้อหมูมันหอมๆนัวๆไปเลย โอ้ซี่โครงหมูยำปึ๊ดๆๆหมกหอมๆแบบนี้ผมก็ว่าเข้าท่าดีอยู่เดะครับ ซี่โครงหมูกระดูกอ่อน เดี๋ยวมาแซ่บๆนำกันเด้อครับเด้อ อาหารอีสานบ้านๆคือเก่าล่ะผมสูตรกับสูตรบ้านๆนี่แหละ มาดัดแปลงแต่งเติมอาจสิเฮ็ดความหอมกับขั้นตอนอาจสิเฮ็ดบ่คือกันแต่สุดท้ายแล้ว เครื่องปรุงวิธีทำอาจสิคล้ายๆกันครับ แต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ดมาผมมาดัดแปลงแต่งเติมนิดๆหน่อยๆ เบิ่งนี่ปีกล้วย ทำความสะอาดแช่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วรินน้ำเกลือออกก็สิเตรียมสิได้มาปรุงแล้วครับ นี่ พอแล้วครับเนื้อหมูสุกประมาณนี้ ซี่โครงปล่อยมันเย็นแล้วมันก็สุกแล้วล่ะเบิ่ง ฉ่ำๆหอมๆเลยแหละเนื้อหมู ลงไปเลยครับ นี่ มีความมันๆจักหน่อยหอมๆมันๆ นัวๆลงไปเลย เพราะว่าปีมันค่อนข้างที่มันแห้ง เวลาเราหมกเราต้องเฮ็ดจั่งซี้ครับให้มันมีฉ่ำๆมันจั่งแซ่บ พริกแห้งกระเทียมหัวหอมแดงตะไคร้ครับที่ตำไว้ลงไปเลย เดี๋ยวมาหมกปีสูตรบ้านๆ ต้นหอมครับ ผักชีลาว ลงไป หอมๆแซ่บๆนี่มักพริกสดครับหรือว่าลูกโดดลงไปเลยผักอีตู ลงไปผักหลายๆครับ ผักหลายอีหลีมื้อนี้ เพราะว่าผมชอบผักเกลือครับเกลือผงนัว ผงปรุงรส ลงไป เกลือ ผงนัว ผงปรุงรส ขาดบ่ได้ครับนี่ น้ำปลาร้า อาหารอีสานบ้านๆ เฮาลงไปหลายๆ เลย นี่ ไปเบิ่ง น้ำปลาร้าเคิ่งขวดผมใส่ <laughs> มันจึงสินัวๆ น้ำปลาพร้อมแล้วครับ นี่ คนให้มันเข้ากันเลยแหละครับมัน โอ้ กลิ่นหอมกระเทียมตะไคร้กับผักชีลาว กลิ่นหอมขนาด ผักอีตู่ หมกซี่โครงหมูก็แซ่บคือกันครับ ผมมักซี่โครงหมูกระดูกอ่อน มันหยำปุดๆ ดี ยิ่งมาเฮ็ดปรุงแบบลาวๆ บ้านๆ แบบนี้ แบบปรุงแบบอีสานบ้านๆ ครับ แซ่บ ผมมักอาหารอีสานบ้านเฮาแบบนี้แหละครับผม ซ้ำกะบิดกะเบี้ยวไปแล้วครับ หม้อซ้ำก็ได้ ซ้ำสิบิดสิเบี้ยว แต่ว่าใจคนอย่าบิดอย่าเบี้ยวครับผม ฮักท่านผู้ชมคือเก่าล่ะผม <laughs> มาเฮ็ดกับข้าวสู่ให้เบิ่งคือเก่าล่ะครับ อยากให้มากินนำกันพุ้นล่ะ โอ้ เบิ่งท่านผู้ชมเป็นตาแซ่บบ่ มันคือหอมเป็นตาแซ่บ อยากกินอยู่นี่ก็กินได้เด้ เพราะว่าเนื้อหมูมัน ผมรวนให้มันสุกแล้วเด้ มันหอมแล้ว ผมสิซิมเบิ่งเลยแหละครับ ซิมเบิ่งก่อนมันนัวบ่ พอดีแล้วครับผม หอมๆ แหละ หอมๆ นัวๆ มาเด้อครับ มาเด้อบัดนี้ คนคักจนเข้ากันคักแล้วเด้นี่ คนโดนปานนี้ แซ่บๆ นำกันปี เตรียมไปห่อใบตอง ข้างไฟไปนึ่งครับ